ค่ะเป็นไงคะวันนี้มางาน แว่นท็อปเจริญเปิดตัววันนี้
วันนี้สนุกดีค่ะ ก็มางาน Grand Opening ของเอ่อ Flagship Store ของ Top เจริญ ก็ได้มาร้องเพลงได้มาสนุกมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบร้านที่นี่ก็ใหญ่มาก
ครับปกติแล้วเป็นคนแบบใส่แว่นอยู่แล้วหรือเปล่าเนาะ
เป็นคนต้องใส่แว่นค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่สายตาสั้นข้างยาวข้าง แล้วก็เอียงทั้งสองข้าง ก็เลยแบบว่ามันค่อนข้างจะลำบาก แต่ว่าพอมาที่นี่เราก็แบบได้สายตาที่เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เดินดูสี่ชั้นเป็นไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ทั้งสี่ชั้นเป็นยังไงบ้าง
อุ้ยสีสันสวยมากค่ะแบบรู้สึกว่ายิ่งถ้าตอนคืนนะเขาเปิดไฟนี่ถ่ายรูปสวยมากเลย
อืม
สุดท้ายฝากนิดนึงค่ะสำหรับใครที่สายตาสั้นสายตายาวมาท็อปเจริญ
อ่าก็ใครที่กำลังมองหาอยากจะซื้อแว่นใหม่แล้วว่าตัดแว่นใหม่นะคะ ก็สามารถมาที่ Flagship Store ท็อปเจริญตรงสยามสแควร์ซอยเจ็ดได้นะคะ
โอเคถามถึงเพลงหลังจากปล่อยไปเป็นไงบ้างคะกระแส
อืม ก็ดีค่ะ คือตอนนี้เราเหมือนกับเราก็ happy กับการทำงานแบบเป็นศิลปินอิสระอะไรอย่างงี้ก็ปล่อยเพลงเองทำเอง มันจะเหนื่อยนิดนึงเพราะว่าเราก็ลงทุนเองหาสปอนเซอร์อะไรด้วยตัวเองด้วยแต่ว่ามันก็มีความสุขเพราะว่างานทุกอย่างมันออกมาตามที่เราต้องการจริงๆ
ครับอย่างกระแสตอบรับเป็นไงบ้างแบบแฟน
กระแสตอบรับยิ่งโอ้ซิงเกิลแรกนี่แบบมันมันเกินคาดแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับมันเลยในการปล่อยเพลง เนื่องจากว่าเราก็หายจากวงการมาแบบเกือบเกือบสองปีแล้วเราก็มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะในการปล่อยเพลงทั้งเรื่องของการที่เพลงเราถูกเอ่อคู่กรณีที่แบบเรามีปัญหาอยู่ปิดในสตรีมมิ่งต่างๆ ซึ่งมันก็ทำให้เหมือนมันลดโอกาสในการเข้าถึงคนมากขึ้นด้วยค่ะ แต่ว่ากระแสพอเราได้ปล่อยจริงๆก็แบบมันก็ชื่นใจมันก็หายเหนื่อยอะค่ะ
แล้วเพลงสองเป็นไงบ้างคะเตรียมตัวไป
ตอนนี้ก็เอ่อกำลังเตรียมปล่อยเพลงใหม่ค่ะ ก็น่าจะปล่อยประมาณเดือนหน้า ตอนนี้เหลือแต่ถ่าย เอ็ม วี แล้วก็เป็นเพลงที่ featuring กับเอ่อ Lazy Roxy ค่ะ ก็เป็นเพลงช้าละ ก็ตื่นเต้นอยากปล่อยอยากรีบปล่อยแล้วค่ะ
เออถามถามน้องพลอยมันมีผลกระทบไหมคะจากที่คู่กรณีเขาลดการสตรีมมิ่งของเพลงใหม่ของเรามันส่งผลกระทบกับพลอยยังไงบ้าง
จริงๆเอ่อเรื่องของการที่ถูกปิดเพลงถูกปิดในสตรีมมิ่งก็ส่วนใหญ่มันก็จะมีผลกระทบด้านด้านด้านเพลงมากกว่า เนื่องจากว่าเอ่อเพลงมันไม่ได้รับเอ่อการเผยแพร่อย่างที่อย่างศิลปินคนอื่นๆอย่างเงี้ยเขาก็มีโอกาสเต็มที่แต่ว่าของเรามันก็ได้แค่เฉพาะใน YouTube อย่างเดียว ซึ่งบางทีแบบด้วยอัลกอริทึมของมันมันอาจจะไม่ได้เข้าถึงคนมากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเทียบกับคนที่เออเพลงไปอยู่ใน Spotify Apple Music จุกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่ามันก็เราก็ไม่ได้รู้สึกท้อหรืออะไรอย่างงี้เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ยังได้ปล่อยเพลงในแพลตฟอร์มหนึ่งซึ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันมันก็มีความสุขมากกว่าแต่ก่อน
ๆเออพลอยพลอยครับอย่างอย่าง
ใช่ อ่าตอนนี้ได้แค่เฉพาะใน YouTube อย่างเดียวค่ะ เพราะว่าเอ่อ YouTube เหมือนระบบมันต่างจาก streaming platform อื่นๆ ตรงที่ว่า YouTube คือเขาต้องการหลักฐานเอ่อหลักฐานว่าแบบคนที่เคลมอ่ะเขาเป็นเจ้าของเพลงจริงๆ ซึ่งถ้าไม่สามารถพิสูจได้ เขาก็ปล่อยให้เพลงมันอยู่ในแพลตฟอร์มของเขา แต่ว่าอย่างแพลตฟอร์มอื่นๆ เขาก็ต้องการให้เหมือนกับได้ใบศาลก่อนว่าคดีมันจบไปแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาก็กลัวปัญหาด้วยค่ะ
แต่แต่แต่คืออย่างเนี้ยเราก็เป็นเพลงของเราเองนะเขามีสิทธิ์อะไรที่มาแบบว่าบล็อกเราอะเออเราพี่ไม่
ก็ไม่มีสิทธิ์ค่ะ
อืมแล้วแล้วมันทำไมถึงแบบเขาถึงบล็อกเราได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เข้าใจ
ใช่ อาจจะด้วยว่าเขามี connection มีเครื่องมือที่ค่อนข้างจะแบบว่าใหญ่
อืม
เขาก็เลยแบบมีมีอำนาจตรงนี้นิดนึง แต่ว่าตัวหนูเองก็ไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่าแต่ละอย่างที่เขาอะไรที่มันไม่ถูกต้อง
อืม
เราก็เก็บเป็นหลักฐานไว้เพื่อที่จะฟ้องต่อไปเพราะว่าเราไม่ได้จะฟ้องแค่เฉพาะคดีในจุดนี้จุดเดียว
อืมครับ อืม
เราจะฟ้องในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยซึ่งมันเป็นคดีที่แยกกันออกมาอีกทีที่ถ้าคดีนี้จบแล้วก็จะฟ้องต่อค่ะ
อืม ครับ
แล้วตอนนี้
อย่างตอนนี้ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ
ถึงไหนแล้ว
อ่าเดือนนี้จะเริ่มขึ้นศาลครั้งแรกค่ะ คือว่า
อืม
ก่อนหน้านี้จริงๆมันควรจะขึ้นศาลมาตั้งนานแล้วแต่เนื่องจากว่ามันมีเรื่องของการเพิ่มสำนวนต่างๆ มันก็มีการแบบตอบโต้เพิ่มเพิ่มเติมอะไรมันทำให้แบบค่อนข้างล่าช้านิดนึง แต่ว่าหนูก็ไม่ได้กังวลอะไร
อืม
เพราะว่าหลักฐานเราก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
อันนี้ถามได้ไหมคะประมาณกี่คดีหรืออะไรยังไง
อืม
อ่าอันนี้จะเป็นเกี่ยวกับว่าสัญญาหมดหรือไม่หมด ซึ่งก็ต้องให้ศาลตัดสินตามตามสัญญาจริงๆให้เขาดู แต่ว่าเนื่องจากว่ามันก็มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาที่แบบทำให้ต้องเพิ่มเข้าไปในสำนวนของเรา มันก็เลยใช้เวลานิดนึง ใช่เพราะว่ามันมันมันแบบมันมีรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
แล้วเบ็ด
คือคือพลอยจะจะฟ้องที่เขาละเมิดลิขสิทธิ์เกี่ยวกับการมาผลิตช่องทางในการเผยแพร่เพลงของเราใช่ไหมด้วยเพิ่มเพิ่มอีก
ใช่ค่ะเรื่องเรื่องของการปิดเพลงก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะฟ้องเพิ่มเติมหลังจากที่คดีนี้มันจบไปแล้ว
อ๋อต้องรอให้ทุกอย่างจบก่อน
ใช่ค่ะเพราะมันจะยิ่งชัดเจนในในว่าผิดหรือไม่ผิด
อืมอืมอืม อืมอย่างอย่างคดีอันนี้มันจะจบ
ใช่ค่ะ
final สุดประมาณเมื่อไหร่อันนี้หรือว่าแล้วแต่
จริงๆยังไม่สามารถบอกอย่างแน่ชัดได้แต่ว่าก็รอดูเดือนนี้ก่อนว่าขึ้นศาลครั้งแรกแล้วมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเอ่อทางศาลเขาเห็นว่าแบบคดีมันง่ายจบเร็วก็อาจจะจบภายในเดือนนี้แต่ว่าก็ต้องรอดูค่ะ
ครับ อืม อย่างตอนนี้เรามีความกังวลหรือความเครียดไหมว่าแบบไม่ค่อยขึ้นศาลอะไรเงี้ยอืม
กดดันไหมตรงนี้อ่า
ไม่ไม่กังวลเลยค่ะเพราะว่าพอเราได้ปรึกษากับทนายหลายๆเจ้าด้วย
ครับ
รวมถึงเจ้าที่เราใช้อยู่ในตอนนี้คือประมาณรวมกันห้าห้าเจ้าอะเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าแบบมันไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเราเองก็ยังทำงานต่อไปได้เรื่อยๆในเรื่องของการปล่อยเพลงก็มีอุปสรรคแค่ในส่วนของการสตรีมมิ่งอะไรอย่างนี้ต่างๆแต่ว่าอย่างออกรายการหรืออะไรอย่างนี้เราก็ยังทำได้ปกติมันเขาไม่สามารถที่จะมาขัดขวางในจุดนั้นได้ก็คือ
แล้ว ณตอนนี้ทางเขามีขอไกล่เกลี่ยหรืออะไรหรือว่าไม่มีเลยตั้งแต่ตอนนั้น
มันมันเลยจุดไกล่เกลี่ยไปอีกนานคือว่าก่อนก่อนที่หนูตัดสินใจฟ้องอ่ะก่อนไกล่เกลี่ยกันประมาณครึ่งปีได้ก็ไม่เป็นผลสำเร็จซึ่งพอ พอหนูปล่อยเพลงหลังจากที่สัญญามันหมดไปแล้ว แล้วเขามาบล็อกหนูไม่ให้แบบลงในสตรีมมิ่งต่างๆ มันก็เลยเป็นจุดตัดสินใจที่หนูจะต้องฟ้องแล้ว เพราะไม่งั้นหนูไม่สามารถที่จะทำงานต่ออย่างราบรื่นได้ค่ะ
อย่างเราไปขึ้นศาลกับทางที่นู่นเลยไหมหรือว่าเราอยู่
เอ่อตัวหนูเองไม่ได้ขึ้นศาลที่นู่นค่ะ แต่ว่าจะเป็นทนายเป็นตัวแทนเรามอบอำนาจให้เขาขึ้นศาลแทนเราค่ะ เพราะว่ามันก็ที่ต่างประเทศมาเลเซีย แล้วมันก็ไม่ใช่แบบคดีอาญาหรืออะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปด้วยตัวเองค่ะ
การขึ้นศาลทางมามาเลเซียกับทางเรามันเหมือนกันไหม
เอ่ออันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกันว่าศาลมาเลเซียกับไทยมันเหมือนไหม แต่ว่าก็น่าจะคล้ายๆกันค่ะ เพราะว่ามันก็น่าจะแบบไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ค่ะ
ในเรื่องของกฎหมายระหว่างตรงเนี้ยค่ะมันมันเป็นแบบค่อนข้างจะสากลเนาะไม่ไม่ได้แบบแต่ละ
อืมเรื่องของกฎหมายจริงๆตามสัญญา มันจะเป็นตามกฎหมายของมาเลเซียค่ะ หนูก็เลยต้องใช้เอ่อทนายที่มาเลเซียด้วย แต่ว่าก็ก่อนหน้านี้ก็มีปรึกการปรึกษากับทนายที่ไทยด้วยเหมือนกัน ก็ค่อนข้างจะหลายเจ้าสำนักหลายหลายชาติอยู่ค่ะ <laughs> กว่าจะตัดสินใจฟ้องใช่ค่ะ
ยังยังยืนยันว่าเป็นสิบล้านเหมือนเดิมไหมคะสำหรับการฟ้องร้องครั้งนี้
ก็ประมาณนั้นค่ะ <laughs> ใช่จริงๆแบบหนูก็ไม่ไม่ค่อยแบบกล้าที่จะพูดจำนวนเงินจริงๆเพราะว่ามันมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เมนหลักของหนูเหตุผลหนูในการฟ้องอะมันคือการที่แบบว่าเราต้องการที่จะทวงสิทธิของเราคืนในการปล่อยเพลงในฐานะที่เป็นศิลปิน แล้วเราก็อยากจะมีโอกาสเหมือนศิลปินคนอื่นๆเหมือนกันที่แบบเราไม่ได้ไม่ได้มีการปิดกั้นอย่างที่เราเป็นตอนเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่
โอเคครับลูกเรียบร้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวขอ insert ก่อนนะ
ขอบคุณค่ะ
ว่าค่ะ
ขอตรงนี้นะคะ